สรุปหนังเรื่อง แขนกลคนแปรธาตุเรื่องราวของสองพี่น้อง เอ็ดเวิร์ด เอลลิก และอัลฟองเซ่ เอลลิก ที่ใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุในโลกที่วิชาเล่นแร่แปรธาตุถูกใช้เป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ โดยมีกฎหลักๆ คือ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน ตอนเด็กทั้งคู่พยายามฉุบชีวิตแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว ด้วยการเล่นแปรธาตุมนุษย์ ซึ่งนั่นคือสิ่งต้องห้ามสำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุจึงทำให้เอ็ดเวิร์ดนั้นต้องเสียขาข้างขวา ส่วนอัลฟองเซ่นั้นเขาสูญเสียทั้งร่างกาย และเอ็ดเวิร์ดต้องสละแขนซ้ายเพื่อนำวิญญาณอัลฟองเซ่ไปผูกไว้กับชุดเกราะเหล็ก จากนั้นเอ็ดเวิร์ดได้รับแขนกลและขาเหล็ก และกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเหล็กไหลของกองทัพ และได้หาทางเพื่อที่จะกลับคืนร่างเดิมของทั้งสอง โดยมีเป้าหมายหลักคือศิลานักปราชญ์เป็นสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามีพลังเวทที่ไร้ขีดจำกัด ทั้งคู่เดินทางตามหาเบาะแสเกี่ยวกับศิลานักปราชญ์และได้พบว่าเบื้องหลังการสร้างศิลานักปราชญ์นั้นเต็มไปด้วยความโหดร้าย เพราะต้องใช้ชีวิตมนุษย์จำนวนมากเป็นส่วนประกอบ เมื่อพวกเอ็ดเวิร์ดต้องเผชิญหน้ากับเหล่าโฮมุนคุดซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือมนุษย์ มีทั้งหมด 7 ตน ตามนามของบาปทั้ง 7 โดยทั้งหมดถูกควบคุมโดยนายพลร่างต้นของเหล่าโฮมุนคุดที่มีแผนการครอบครองพลังของประเทศอเมทิสเพื่อที่เขานั้นจะได้กลายเป็นพระเจ้า เอ็ดเวิร์ด อัลฟองเซ่ และพันธมิตร รวมถึงพันเอกรอย มัตแตง วิลลี่ และกลุ่มของสกา ค้นพบว่าอาเมทิสถูกสร้างมาเพื่อใช้ประชากรทั้งประเทศเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมแปรธาตุขนาดใหญ่ ตอนจบในช่วงท้าย นายพลได้ทำการเปิดใช้งานพิธีกรรม และได้ใช้ชีวิตของประชากรเมืองอเมทิสเป็นเครื่องสังเวย แต่ด้วยความร่วมมือของทุกคน รวมไปถึงสกาและพันเอกรอยมัดแตง พิธีกรรมดังกล่าวจึงได้ถูกหยุดยั้ง เอ็ดเวิร์ดและอัลฟองเซ่ได้ต่อสู้กับนายพล จนนายพลนั้นสูญเสียพลัง และได้ถูกทำลายไปในที่สุด อัลฟองเซ่ยอมสละวิญญาณตัวเองเพื่อช่วยเอ็ดเวิร์ดผู้เป็นพี่ชาย จนทำให้ร่างอัลฟองเซ่นั้นได้หายไปอีกครั้ง เอ็ดเวิร์ดตัดสินใจสละพลังเวทที่ใช้ในการแปรธาตุของตัวเองทั้งหมด เพื่อแลกกับการนำร่างและวิญญาณของอัลฟองเซ่ที่เป็นมนุษย์กลับคืนมา ตอนจบนั้นทั้งสองพี่น้องก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเมื่อก่อน อัลฟองเซ่ก็ได้ร่างเดิมกลับคืนมา ส่วนพระเอกนั้นไม่สามารถใช้พลังแปรธาตุได้